กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยพระอาจารย์อ๊อดนะคะ พี่น้อง หลังจากแตกปังๆ แล้วนะคะ 04 ล่างมาเน้นๆ ใส่บนเฉยเลยนะคะ พี่น้อง <laughs> ค่ะ พระอาจารย์อ๊อดให้ตัวเลขแนวทางมาแต่ชนงวดพุ้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าซ้อเขียวยังบ่ทันมีเวลาเว้าเวลากล่าวนะคะ ก็ขออภัยครูบาอาจารย์เนาะ ค่ะ ซ้อเขียวไม่ลืมใครทั้งสิ้นนะคะ ตัวเลขแนวทางมีให้หมดนะคะ เพียงแค่ว่ามื้อนี้ซ้อเขียวก็ฟ้าวอันเฮ็ดอันแนวไหว้แม่ธรณีพี่น้อง เฮ็ดกระทงหน้างัวนะคะ เฮ็ดสี่อัน แล้วก็ไปส่งน้องพุทโธนะคะ ส่งน้องพุทโธแหน่ กลับมาก็สวย ลงเลขก็สวย แต่ว่าก็ทันอยู่ค่ะพี่น้อง ลงให้ทันอยู่นะคะ ใส่ละรัฐบาลไทย อันนี้ก็ลาว โอ้ยเนาะ อุตส่าห์เก็บ DNA ไว้ อันเซียนอุดรกับเซียนอันผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็ได้ ซ้อเขียวอุตส่าห์เก็บ DNA ไว้ว่าเพิ่นแตกวิ่งว่าซั่น บ่แตกจับคู่แล้วบ่ส่งฮอดเลขมา บัดนี้มื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะอาจารย์เอ้ย เอฟซีว่า เซียนระยองเพิ่นเอาเลขไทยลงพี่น้อง เอฟซีทักมาว่าเซียนระยองลงหลายช่องโพดว่าซั่นพี่น้อง มันก็แม่นอยู่นะคะ การลงหลายช่องนี่ก็บ่แม่นว่ามันเป็นการดีเด้พี่น้อง ซ้อเขียวบอกเลยว่าถ้าจะลงช่องใดให้ลงช่องนั้นนะคะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นติดตาม ติดตามแต่ละช่องแม่นบ่ เขามาติดตามช่องใดแล้วก็อยากอยู่ช่องนั้นแม่นบ่ แต่ว่าถ้าลงทุกช่องทุกช่องอะนะ ให้ลงแล้วเขาก็อยากเบิ่งช่องใหญ่แม่นบ่พี่น้อง แล้วบ่หนำซ้ำบัดทีนี้เลขตัวเดียวกันบัดนี้ เบิ่งแล้วมันก็แล้วบัดนี้ แล้วก็ลงการคอนเทนต์ก็เหมือนกัน ซองละแสน หวยซองละแสน ซองละแสน ลงคอมเมนต์อันเดียวกัน เขาก็เบิ่งอันใดแล้วก็แล้ว เขาสิมาเบิ่งเฮ็ดหยังช่องน้อยๆ ช่องใหญ่ลงแล้วมันก็แล้ว เนี่ยล่ะคือหลักการนะคะ ถ้าเลขแตกปังๆ นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปหลายช่อง ช่องเดียวก็ดังได้นะคะ พี่น้อง บ่มีปัญหาเลยนะคะ คนจะไม่ดังลงเป็น 10 ช่องมันก็ไม่ดังนะคะ พี่น้อง เซียนนี่สิบอกให้นะคะ เพราะฉะนั้นซ้อเขียวก็ขี้คร้านเว้าอยู่นะคะ ถ้าลงหลายเซียนหลายช่องหลาย ซ้อเขียวก็บ่อยากสิลงดอก มันบ่ได้อีหยังนะคะ ยอดวิวก็บ่ขึ้นนะคะ เว้าไปก็มันเปล่าประโยชน์พี่น้อง เว้าซังซี่ล่ะ คันเว้าอยู่ช่องเดียวมันก็ขึ้นรัวๆๆๆ แม่นบ่ ถ้าจะเอาช่องไหนก็เลือกเอาช่องหนึ่งแล้วกันนะคะ ซ้อเขียวเว้าตรงๆ ได้นี่นะคะ เข้าไปติดตามตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์อ๊อดดีกว่าค่ะพี่น้อง ในตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ หลังจากแตกไปปังๆ 04 บนนะคะ อาจารย์เน้นล่าง แต่ว่ามันเบิดขึ้นเทิงซะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮากะ ลองไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์อ๊อดกันนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 พร้อมดีเอ็นเอกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ นั่นเห็นปะ ของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ แตก 04 ค่ะพี่น้อง แตก 04 นะคะ นี่ เอา เห็นกันจะๆ นะคะ อาจารย์จะมาเน้นบนเน้นล่างค่ะพี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ งวดนี้อาจารย์ก็ให้มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ให้มาบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าค่ะพี่น้อง ลองเข้ามาติดตามเบิ่งเนาะ สำหรับเลขอาจารย์ พระอาจารย์อ๊อดนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์อ๊อดก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ขาดทุนทรัพย์อยู่นะคะ ตอนนี้พระอาจารย์อ๊อดก็ขาดปัจจัยไปเฮ็ดไปสร้างศาลาค่ะพี่น้อง ไม่รู้ความหวังนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะพี่น้อง บ้านก็บ้านน้อยๆ ค่ะพี่น้องคะ เอาลองมาติดตามงวดต่อไปดู พระอาจารย์อ๊อดจะให้แตกอีกคือเก่าบ่พี่น้อง ในเลขสูตรคำนวณรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 67 ค่ะพี่น้อง เขียนเท่ๆ ให้มันเอียงแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เป็นศิลปะ วิ่งบนนะคะ เด่นบนเม็ดเดียวเลยนะคะพี่น้อง อาจารย์ให้มาที่ 9 กับ 7 รอง 2 นะคะพี่น้อง จับคู่สามตัวบน 979 974 274 นะคะพี่น้อง ส่วนสองตัวล่าง สองตัวบนนะคะ อาจารย์จับให้ 79 94 47 นะคะพี่น้อง สำหรับวิ่งล่างนะคะ วิ่งเด่นล่างมี 7 มี 6 นะคะ มี 7 มี 6 จับคู่ 76 47 02 37 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ อาจารย์บนเป็นบน ล่างเป็นล่างค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ พระอาจารย์อ๊อดนะคะ ผู้ใดจดบ่ทันเอามาจดค่ะพี่น้อง ค่ะ เลขสูตรคำนวณนะคะ อาจารย์ให้บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง 1 กรกฎาคม 67 นะคะ วิ่งบนเด่น 9 กับ 7 รอง 2 เด่น 9 และ 7 รอง 2 นะคะพี่น้อง จับคู่สามตัวให้ 979 947 247 79 นะคะ สองตัวนะคะ จับชุด 9 จับชุดสองตัวให้มี 79 94 47 วิ่งเด่นล่างมี 7 มี 6 นะคะ จับคู่ 76 47 02 37 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากแตกปังๆ ไปแล้วนะคะ หลังจากแตกปังๆ ไปแล้วนะคะ เลขพระอาจารย์อ๊อดในรัฐบาลไทยนะคะพี่น้อง เอาลองพิจารณาแคปหน้าจอเบิ่งงวดหน้า ลองพิจารณาพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ทุกครั้งนะคะ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะต้องขอบคุณพระอาจารย์นะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางสู่ช่องนะคะ พระอาจารย์เป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือมากๆ เลยนะคะพี่น้อง เป็นพระที่มีอยู่ในศีลในธรรมค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังหาปัจจัยเฮ็ดสร้างศาลาเนาะ ความหวังสุดท้ายนะคะ หวังว่าจะเฮ็ดศาลาให้มันเสร็จนะคะ จักจะเสร็จบ่ว่าซั่น ยังขาดอีกหลายอยู่ ยังก่ออิฐนะคะ ฉาบปูน โอ้ เครื่องประดับอีกหลายค่ะพี่น้อง เพิ่งจะมุงหลังคาตั้งเสาตั้งโครงแล้วพี่น้อง แนวอื่นก็ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาสำหรับพี่น้องสายบุญสุผู้สุคนเนาะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมอนุโมทนากับพระอาจารย์อ๊อดด้วยความรักและศรัทธานะคะ ด้วยความเคารพและนับถือ จงบังเกิดตัวเลขนี้ให้กับพี่น้องทุกท่านได้มีโชคลาภไปกับพระอาจารย์อ๊อดในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ด้วยเทอญ สาธุค่ะ โชคจงนำพาพี่น้องจงมีความสุขความเจริญ เงินไหลกองทองไหลมาค่ะพี่น้องค่ะ ซ้อเขียวก็จะขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ